นาย ณภัทรคลั่งรักใบเฟิร์นฉลองวาเลนไทน์แรกหลุดปากเรียกแฟน พึ่งหวานสะท้านใจคนโสดสำหรับนาย ณภัทรกับใบเฟิร์นพิมชนกฉลองวาเลนไทน์แรกล่วงหน้ากัน2 ต่อ 2 ไปหยกๆล่าสุดหนุ่มนายเปิดใจถึงความรักครั้งนี้ว่าไม่ติดที่คนมองว่าคลั่งรักเพราะตั้งแต่มีใบเฟิร์นเข้ามามันดีและมีความสุขคิดว่าสิ่งที่ทำคือเรื่องปกติได้ใช้เวลาร่วมกันเหมือนคนทั่วไปอย่างที่คิดไว้ทั้งคู่ส่วนวาเลนไทน์ปีนี้ก็เป็นวาเลนไทน์แรกที่ได้ใช้เวลาอยู่กับใบเฟิร์นน่ารักมากๆเลยไม่จำเป็นต้องตรงวันเป๊ะๆก็ได้เอาที่สะดวกก็ไปทานข้าวกันซึ่งพอเอาเข้าจริงก็ตื่นเต้นกันทั้งคู่เพราะไม่คิดว่าจะได้มานั่งทานข้าวด้วยกันในโอกาสพิเศษแบบนี้มีของขวัญและช่อดอกไม้ที่เลือกเองเพราะคิดว่ามันบ่งบอกถึงตัวใบเฟิร์นและนายเองก็อยากจะมอบให้เลือกที่โทนสีมองแล้วทำให้คิดถึงใบเฟิร์นไม่รู้ว่ามีความหมายพิเศษอะไรด้วยไหมก่อนจะบอกว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ใบเฟิร์นก็มีดอกไม้มาให้ด้วยแล้วก็มีการ์ดมาแลกกันไม่มีลงท้ายว่าเป็นแฟนกันเมื่อคืนไม่ได้ตกลงสถานะกันเพราะรู้สึกเหมือนที่เคยพูดไปไม่ต้องมีอะไรมาจำกัดความแค่รู้สึกดี treat กันและกันเป็นความสุขของกันและกันแบบนี้ตอนนี้ใบเฟิร์นชอบให้เรียกน่ารักน่ารักเรียกเบาๆไม่ต้องเสียงดังเมื่อก่อนช่วงทำงานก็จะตะโกนเรียกใบใบตอนนี้ก็จะเรียกเสียงเบาๆว่าใบคะใบขาใบเฟิร์นก็ตอบขาถามว่าไม่เรียกแฟนเพราะถือเคล็ดหรือเปล่านายยืนยันว่าไม่ได้ถือเคล็ดครับแต่ก็น่าจะเรียกได้แล้วเนาะไม่รู้รอถามใบเฟิร์นรอใบเฟิร์นเรียกแฟนก่อนส่วนที่ไปถ่ายรูปคู่กับป้ายบิลบอร์ดโฆษณาของเขาเขาสวยมากครับเดี๋ยวนี้ขับรถไปไหนก็เจอแล้ววันนั้นผมกินข้าวกับแม่หมูแถวนั้นเดินไปเจอบิลบอร์ดของเขาหลาเลยก็เลยขอให้แม่ถ่ายให้ตอนแรกถ่ายตอนแสงยังไม่หมดแล้วก็ไปกินข้าวแต่รู้สึกว่ามันยังไม่สวยเลยขอแม่กลับไปถ่ายใหม่จนได้รูปที่สวยถูกใจส่วนที่ไม่ลงรูปพรีวาเลนไทน์เพราะอยากเก็บโมเมนต์ทุกอย่างไว้กับตัวเองยังไม่อยากลงโซเชียล